โจทย์ที่ยากที่สุดในการตีแผ่เรื่องราวในตำนานของครูพนอ ก็คือการเฟ้นหานักแสดงที่จะมารับบทบาทสุดไอคอนิกแบบไร้รอยต่อ สยองเต็มตา กับภาพยนตร์ไสยศาสตร์ที่ทุกคนยังจำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้
ข้าขอมอบร่างของข้าเป็นทาสแด่เทพสามล่า
โจทย์ที่ยากสำหรับทีม casting ไม่เจอคนที่แบบใช่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ cast ซ้ำหลายครั้งมากเฮ้ยนี่แหละ เหมาะสมที่สุดในความเป็นพนอในเวอร์ชันนี้
และในที่สุดก็ได้นักแสดงที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าพนอต้องเป็นเธอเท่านั้น
สวัสดีค่ะ เฌอปราง เฌอปรางอารีกุลค่ะ รับบทเป็นพนอค่ะ
จริงๆแล้วเฌอปรางเป็นชื่อแรกๆเลยที่นึกถึงมันมีมุมบางอันพอเขาเล่นแล้วแบบมันมีแวบภาพครูพนอมันเข้ามาในหัวเราอะไรเงี้ยพอลงสนามจริงในวันถ่ายทำก็ข้ามทุกสิ่งวางความเป็นเฌอปราง ความเป็นไอดอลแล้วเป็นครูพนอตัวจริงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เห็นในการถ่ายทำตลอดเวลาเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเออเราตัดสินใจถูกนะที่เลือกเขายังไงก็ต้องเป็นคนเป็นเป็นเขาแน่ๆเพราะว่าเออนี่แหละพนอ
การพลิก character ครั้งสำคัญในชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องผ่านการเวิร์กช็อปและการเตรียมตัวอีกมากมายเพื่อเปลี่ยนเชอที่ขนาดตัวเธอยังไม่กล้าคิด
ไม่ได้กดดันจากจากการที่เรารู้จักตัวละคร แต่กดดันจากการที่ทุกคนรู้จักตัวละคร เราจะทำให้เขาเห็นได้ไหมว่าตัวละครตัวนี้ทำไมถึงกลายเป็นแบบนั้นในลองของอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่มีเท้าแล้ว คนจะยังชื่นชมอยู่ไหมนะ
อะไรอาวรณ์อะไรกับมันน่ะหนูลูกแม่นะแม่ ได้มาทดลองเล่นในห้องเวิร์กช็อปได้รู้ว่าอ๋อทำไมบาง reaction เขาออกมาเป็นแบบนี้นะ คุยจูนกับผู้กำกับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเข้ากับนักแสดงแต่ละท่านว่าความสัมพันธ์ของเรากับแต่ละส่วน แต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็ปูความทรงจำตัวพนอก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องในภาพยนตร์ค่ะ
แม้ในเรื่องเธอต้องลองในสิ่งที่ไม่เคยทำแต่เชอก็ย้ำว่าเธอไม่ได้มาเล่นๆแต่พร้อมจะเล่นของให้แฟนหนังแฟนคลับเตรียมเสียวสยองระดับตำนาน
ของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย
พนอ
คิดถึงกูมากไม่ใช่เหรอ
สิบหก มกราคมนี้เสียวสยองทุกโรงภาพยนตร์